สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถ Vios เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ รับประกันนะคะ รถที่เราคัดเกรดคุณภาพสวยๆทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ทอผู้เท่า หนึ่งสี่ศูนย์หก กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้มีโลโก้ Vios นะคะ ติดอยู่ด้านข้างโคมไฟด้วยนะคะ ด้านล่างมีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ จากโรงงานน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถนะคะ จะได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตด้านในนะคะ เห็นเด่นชัดนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ให้ลูกค้าชมกันเลยนะคะ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลย สภาพเดิมโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็สภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ รถของเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ การันตีได้เลยนะ ในส่วนของไฟด้านท้ายดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ มีเส้นโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางของโคมไฟนะคะ เส้นน้อยๆนี่นะก็ดีไซน์เพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสองจุดเลยนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสองจุดนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เราเห็นเด่นชัดเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยๆนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีพลาสติกขึ้นรูปสี pink gold นะคะ ตัดมาตรงแผงประตูดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของแผงควบคุมกระจกมองข้าง ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีระบบกันลื่นไถลมาให้ด้วยนะคะพวงมาลัยของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบสามก้านนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะ จะลองสตาร์ทรถนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมเลขไมล์ของรถคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดสวยๆเลยนะคะ ตรงคอนโซลนะคะ ตกแต่งมาสวยงามเป็นสีดำตัดด้วยสี pink gold นะคะ ด้านล่างก็มีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระให้นะคะ นี่ก็เก็บคู่มือเอกสารไว้ให้ลูกค้านะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยลายลูกไม้ลายด้ายสีส้มตรงกลางนะคะ ดีไซน์มาสวยงาม เบาะสภาพใหม่ๆเต่งๆตึงๆ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคันนี้ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารหลังของคันนี้นะคะ กว้างๆเลยนะคะ นั่งสบายนะ นั่งสบายเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ มีช่องวางแก้วให้หนึ่งช่องนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปรับรองว่าคุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าลองได้ปรับสภาพนะ รับรองว่าสวยแน่นอนนะคะ คันนี้นะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ กระเป๋าเดินทางเนี่ย สามสี่ ใบใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังเขากว้างมาก ด้านล่างมีล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือให้พร้อมเลยนะคะ แม่แรงนะคะจะอยู่ด้านหน้ารถ แม่แรงคันนี้จะอยู่ด้านหน้ารถนะคะ หัวน็อตด้านหลังก็สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ บอดี้ด้านหลังก็เช่นกันนะคะ สภาพเดิมรอยตะเข็บนะคะ นี่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆจากโรงงาน ขอบยางนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถ Vios อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ อย่ามัวรีรออย่ามัวแต่ตัดสินใจนะคะ เพราะว่ารถมาไวไปไวแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ จะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะ มือจับประตูด้านในนะคะ เขาจะออกเป็นสีเทาๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกนะคะ กระจกนี้จะปรับออโต้คู่หน้านะคะสำหรับที่เปิดฝาท้ายด้านหลังนะคะ จะอยู่ตรงแผงประตูด้านข้างคนขับนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless สตาร์ทมือนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start สตาร์ทมือเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กันนะคะ อ่ามาแล้วนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ แอร์ได้เป็น แอร์ออโต้นะคะ เป็น แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็มีในส่วนของปุ่ม Econ นะคะ ปุ่มประหยัดน้ำมันมาให้ด้วยนะ เบรกมือของรถคันนี้นะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ดึงขึ้นดึงลงได้เลยนะคะ คันนี้เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ คอนโซลตรงกลางของเขานะคะ มีช่องวางแก้วให้หนึ่งช่องด้วย ที่พักแขนนะคะ เขาสามารถปรับระดับนะคะ เดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะคะ ตรงที่พักแขนนะ คอนโซลของรถด้านข้างนะคะ ก็เป็นโทนสีดำนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ไฟติดครบทุกดวง สภาพสวยๆเลย ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนหรือว่าเขียนยันเลยนะคะ สภาพใหม่ๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเบาะก็สภาพใหม่ๆ ไม่มีรอยสึกหรอเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลย รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ มาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆเลยนะคะ ภายในกว้างมากเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งเลยนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ ตรงกลางของเบาะด้านหลังนะคะ เขาก็มีในส่วนของที่พักแขนที่วางแขนให้ด้วยนะคะ มีที่พักแขนที่วางแขนให้ด้วยเลยนะคะ สภาพสวยๆหรูหรามากเลยนะคะ Honda นะคะ รถ Honda เขาจะดีไซน์มาทรงสปอร์ตนะคะโฉบเฉี่ยวหรูหราทรงสปอร์ตนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเขาก็กว้างๆกันเลยนะคะบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ กระเป๋าเดินทาง สามสี่ ใบเนี่ยใส่ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังของเขากว้างมากๆเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการเฉี่ยวชนมาอย่างแน่นอนนะคะ รถที่เราสภาพสวยทุกคันนะ ด้านล่างก็มีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้อุปกรณ์ครบเลยสภาพสวยๆ สภาพใหม่ๆเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ รอยตะเข็บรอยเย็บรอยจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงาน ขอบยางนะคะ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ รับรองได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ อย่ามัวรีรอนะคะ รถมาไวไปไวแน่นอน สนใจรีบจองก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะ ในส่วนของการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ กับเครื่องเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสีเดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกก็มีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ต รอยตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตด้านในไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ รับประกันเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คันนี้รับได้ไปนะคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจในรถคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจ จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องค้ำนะคะ สนใจติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ